โอ้ย ทุกท่านแย่งกันกินนมนะฮะ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
โอ้
เลี้ยงปล่อยแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ให้มันคุ้นชินกับสมุนนะ กับสุนัขนะครับ ดู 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 กี่วันแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ นะครับ
ไม่ได้ฉีดธาตุเหล็กเลย
ว่าจะวันนั้นวันนี้ไม่ได้ฉีดเลยนะครับ นี่ โอ้ มันกินนม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพวกเราเนาะก็จะไปเตางอยนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อท่อมาเพิ่มอีกนะ ตอนแรกว่าจะซื้อมาสองม้วนเนาะ นะ ก็ซื้อมาม้วนเดียวก่อนนะครับ คาดว่าน่าจะพอนะ ถึงบ้านพอดีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสวนปาล์มนะ สวนปาล์มพอลลี่กับช่างตั้มเนาะ ไม่ใช่หมัด
ครบมือกัน โอ้ย แพนด้าเนาะ กินไม่ทันแล้วนี่นะ เยอะแล้วนี่นะ
มันหิวแล้วนี่นะ
นี่ไง ขาวมันโดด ขาวมันโดด
ปล่อยมันเลย เราก็ต้องคอยระวังหมานะ ให้มันคุ้นชินกับหมาเนาะทุกท่านเนาะ ปล่อยให้มันเดินเล่นตามนี่แหละ ตามบ้านนี่แหละ
หน้ามองแล้วเด้อ
นะ หมูสองตัวนี้เนาะ เราจะไม่เอาเข้าไปไว้อยู่ที่คอกนะฮะ เราก็จะเลี้ยงแบบนี้ เลี้ยงปล่อยแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่าน ให้มันใหญ่มันโตสองตัวเนาะ มันอุดอุดอิดอิดนะฮะ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ
หุ่นมันดีไปทีเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
มา เอาสตังค์มา
หมูน้อยไปอาบน้ำนะ อีเวไป
ไปอาบน้ำ
มันหอน เออ เดี๋ยวปุ่ม เออ ไปโอ่งอะ อาบเออ ว่าแล้วปุ่มลงเลย
อ่ะ วันนี้นะครับทุกท่านเนาะ นี่เหลืออยู่หนึ่งม้วนนะฮะ 200 เมตรนะครับพี่น้อง น่าจะถึงบ้านนะครับ วันนี้เราจะเอาให้มันถึงบ้านเนาะ แล้วก็ขุดนะฮะ FC ข้ามถนน เฮาเอามาฟ้านี้เนาะ
เออ
เออ ไปบอกเขา ว่าขอเดินนะ ท่อยางเนาะ ท่อน้ำมาทางนี้นะฮะ
รีบมาเลย
โอ้ ผักหวาน พี่น้องเอ้ย นะฮะ สวยงามนะ ผักหวาน นี่ ยอดอ่อนๆ
ไป พาไปอาบน้ำไปยังมานอนไป
นะครับ นี่ ตอนนี้ยัง โอ้โห เด็ดบ่ ตรงนี้ เด็ดให้มันออกใหม่เนาะ ฮะ เออ มันแก่ก่อนเนาะ เออ เด็ดนี่นะนี่ นี่ มันนี่ก็ มันก็เตะอ้อมมานี่ ดูครับพี่น้อง ผักหวานผมเนาะ ปลูกไว้นะครับ กี่ปีแล้วนี่ น่าจะ 2 ปีเนาะ <laughs> ไป ก็จะเดินทางนะ ไปกับลุงนี้นะครับ
เรียกอาบน้ำหูเอ็กเอ็กเลย
สเลิง สตังค์
ฮะ
สตังค์
เอากระเป๋ามา
อ่ะ พี่น้องก็กลับมาเนาะ จากการไปซื้อท่อนะครับ ซื้อท่อมาเพิ่มอีกหนึ่งม้วนเนาะ นะ แล้วก็จะไปทำการต่อนะฮะ เราต่อมาถึงสวนปาล์มพอลลี่ ไปไหนเนาะ ท่อไปไหนเนาะ สวนปาล์มพอลลี่นะฮะ FC ลำบากเนาะทุกท่านเนาะ ก็ธรรมดาเนาะ เราไม่มี มันไม่มีทุนพอนะ ที่จะเจาะบาดาลนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะขุดเนาะ ถนนนะ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นี่ ก็จะต่อมาตรงนี้ แล้วก็ขุดข้ามมานะครับ นี่ สวนปาล์มพอลลี่ ตรงนี้แบกท่อไปแล้วหนึ่งม้วนนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวต่อไปถึงบ้านก่อนนะครับเนาะ วันหลังก็ค่อยขึ้นไปเก็บรายละเอียดนะครับ พี่น้องต่างๆ บนเขาเนาะ ก็จะตัดไม้ค้ำนะ ให้ขึ้นสูงเนาะ เราจะไม่วางอยู่กับดินนะครับ ก็กลัวไฟป่าครับพี่น้อง เห็นไหมเมื่อเช้านี่ โอ้ย เกือบเสียหายไปเยอะเนาะ เดินมานะ FC นี่สวนปาล์ม สวนปาล์มพอลลี่ ถึงไหนแล้ว ถึงนี่ครับ ตรงนี้ ถึงนี่ ถึงนี่ ถึงตรงนี้แล้ว นี่ โอ้โห น้ำแรงจนดันท่อตรงนี้ออกเลยนะฮะ FC <laughs> ดู ผมปิดไว้นะนี่ ดันปึ้งออกเลย ปะโถ อ๋อ ทุกท่าน ตรงนี้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ นี่ น้ำขนาดนี้นะ FC ทุกท่านนี่ น้ำนะครับ <laughs> ผมปิดไว้ดันท่อผมออกเลยนะฮะ ทุกท่านเนาะ โอ้ แรงดันสุดยอดนะครับ นี่ ตอนนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง นี่ไหลทั้งคืนเนาะ ทุกท่าน ไหลแบบนี้ทั้งคืนนี่ว้าย 1,000 ลิตร 2,000 ลิตรนี่ ไม่ไปไหนนะครับ อ่ะ ก็จะต่อเนาะ ไปด้านนี้แหละครับ แล้วเราสวนปาล์มไป อ่ะ โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ